สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาเล่นเพจซอมบี้สอง แต่ตอนนี้ผมเผลอเล่นไปสักพักแล้ว ไม่สักพักหรอกแค่สี่วัน เอง สี่วันในเกมนะไม่ใช่สี่วันของผม ผมเพิ่งโหลดมาวันนี้ได้เลย เสียงพอ ถ้าขอโทษนิดนึงนะถ้าเสียงมัน แปลกๆแล้วแล้วแล้วยังแล้วแบบเสียงฟังออกยากอะแล้ว ตอนนี้ผมเหมือนเป็นอีหยังไม่รู้สลีดเต็มคอ ฮึอหยัง พูดอย่างวะ เรียนภาษาอังกฤษยังไม่เก่งเลยอ่ะ ไม่ คนไทย คนโคราชขับรถซะเร็วเลยนะ อือฮึ อือฮึ โอ้โหเสียงอย่างฟ้าผ่า ฟ้าผ่าฟ้าผ่า คือฟ้าผ่าดิเฮีย โอเคครับ เฮ้ย ว่าแบบ ช่างแมว อืม เริ่มได้ Battle ไฟ เวลาแฟนทิ้งเหรอ เอาไปยื้อเกมไว้ก่อน เปิดสปีดสักหน่อย เกมตื่นเต้นขึ้น เอาไปกิน ลูกไข่ลูก ลูกโดนนัดสายฟ้า เอากดผิด โอ้ยหายเสียใส่ร้อยเลย แปดร้อยใส่ร้อยอย่าง ตังหมดเกลี้ยง ซื้อไก่ลงในตังหมดเกลี้ยง เออ เจ็บ เออเออ เวน เวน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 กรรมเวนกรรมเวนกรรม ไอสัตว์ข้างบนแม่งตัวเผาชั้นดีเลย ข้ามิกาเซ่ คามิกาเซ่ เฮ้ยตังก็ เดี๋ยวเอาตังไป เฮ้ยเฮ้ย มึงไปได้ยังไง มึงตาย โอ้กว่าจะตาย คามิกาเซ่ วางวางให้ซอมบี้กินแม่งเลย ยังไงก็จะงงเงี้ย ซอมบี้กินแจกได้ไปไง โอ้ตายตาย วันนี้ก็ได้สามด่านหรือสองด่านเนี่ยแหละครับ ไม่เล่นเยอะ เพราะว่า ความทรงจำกูเต็ม ความทรงจำฉันเต็มแล้วอ่ะ โอ้โหต้องพูดดังๆใช่ไหม โอ้โหเสียดายแม่งเดือดไม่มีไว้ เล่นในโทรศัพท์มันเล่นยากว่ะ โอ้แต่ซอมบี้บอยเหรอ ระเบิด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  คำเดียว มึงตาย เฮีย ตาย ตาย โอ้ กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ ว้า มันคุ้มไหมวะเนี่ยที่เสียเพชรไปพันหนึ่งเนี่ย หรือมันคุ้มวะ ใครช่วยบอกผมที ในซอมบี้สองอาจจะเล่นไปจนจบนะแต่ถ้าเห็นว่ามันหายไปจากหน้าเกมแสดงว่า ผมลบทิ้ง <laughs> ไอเกมที่พวกคุณดูกันน่ะผมลบทิ้งหมดแล้วยกเว้นวาดรูปการ์ตูนสอง แม่งแสบไม่ใช่ไผ่ฮอน อ่านไม่ออกทางไหน ไอ้จิ๊บ ตาย ใครก็ได้เอาพอยต์ผมที พวกกูตาย กูตายชัวร์ๆไอ้สัตว์ไม่มีตัวให้กู เออขอบคุณ ไอ้สัตว์กลาง ตอนนี้วางมั่วๆถ้าเราวางมั่วๆเราจะชนะ ตำนานเคยบอกไว้ หน้าเกมเพจซอมบี้สองไม่มี การวางมั่วๆ แล้วตัวนี้ไม่อุดไม่อุดหน้ามัน โอ้โห พี่กระทำ ผมว่า ไอ้สัส ผมก็เลยล่างไม่ใช่กูเลย ขอบคุณ อืมอืม เดี๋ยวมึงเจอคามิกาเซ่ กำแพงคามิกาเซ่ กะหล่ำ แถวนี้แถวกะหล่ำปี ถามว่าปีไหนก็ต้องปีนี้สิ ปีแห่งความเฮงซวย ของกะหล่ำของกะหล่ำ ไอ้เหี้ยกูขอกะหล่ำมึงง่ายอย่างงี้ให้กู มึงตาย เขามีกระเซ่ กะหล่ำ กูต้องไปวางข้างหน้าแล้ว เอ้ยไม่ใช่กูวางให้เหรอ ข้างหน้ากูกูคงบอกว่ามึงทำมึงทำอะไรกูเว้ย ไม้ตายกู ไม่หาเต้ ตาย ไม่ตกมา อ่านี้ อ่า เออเหี้ย วางหน่อยก็ได้มั้งไอ้ตรงนี้ มึงดูกวางดิ กวางซะเยอะเลย กวางจนล้นน่ะ นี่เข้ามา โอเคมาแล้ว เข้า ยิงมาที่หนึ่งยิงไปที่สอง แล้วหยุดมันด้วยไอ้นี่ แล้วก็ยิงมาด้วยใบที่สาม แล้วรอหยุดไอ้นี่ไอ้นี่ ตาย ตาย ขอขี้โกงหน่อยนะ คุณผู้ชม ทุกตน เกี่ยวโมงละสิบโมง วันนี้ขอเล่นแค่สอง อี พี นะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบเดี๋ยวนี้แหละ วันนี้น่าจะไม่ได้ตัดนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่น่าอาจจะไม่ได้ตัดเลยก็ได้เพราะว่า คลิปผมมันเป็นคลิปที่ไม่ได้ตัดทั้งหมดแทบทั้งหมดนะ บางคลิปก็ตัดบ้างนะครับ ไอ้พวกแบบคลิปคามิคาเซ่ ไอ้พวกคลิปแบบ ไอ้พวกไอ้บ้านรูปการ์ตูนสองตัดอย่างเยอะ ตัดออก <coughs> โอเค แล้วขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน Goodbye เจ้าฟูด.